คือถ้าจะถามว่าแล้วครูแปรงในสืบทอดวิชา muaychaiya ไม่มาอย่างไรมาทำไมถึงได้สืบทอดเหล่านี้มานะครับก็อยากจะเล่าว่าเดิมทีเราเป็นคนแบบยังไงชอบ ตอนเรียนที่ที่ต่างจังหวัดเราเป็นคนจันทบุรีครูเป็นคนจันทบุรีนะก็ชอบที่เหมือนชาวบ้านอะ เด็กวัยรุ่นมาก่อนอยู่ชาวนารุ่นพี่ก็จับมา ชกกันมั่งยุให้ตีกันเด็กเล็กๆเนี่ยประมาณสักป ห้า ป หกนะแล้วก็เนี่ยก็อยู่ห้องใต้ท้องนาขึ้นวัวขึ้นขี่วัวขี่ไฟเนาะยิงหนังสติ๊ก ตกปลายิงลูกคันศรไปตามเรื่องอะไรเด็กก็มีการมารวมกลุ่มกันตอนที่มีท้องนาไว้เขาทำลานลานนาลานข้าวเนี่ยมานวดข้าวเก็บข้าวเนี่ย ก็รุ่นพี่ทั้งหลายเนี่ยอยากก็เป็นการเล่นมาก่อนนะอยากเห็นเด็กๆต่อยกันก็ยุ จับเด็กมาช่วยต่อยกันทุยท้องก็สู้กันไปก็เฮไป ก็ก็เป็นชีวิตของเราอย่างนั้นมาแล้วแล้วจริงๆก็ตอนเรียนก็ชอบประวัติศาสตร์ด้วยไงประวัติศาสตร์ของ นักรบเรานะสมัยพระเจ้าอยู่หัวเราสมัยที่รบมาทุกทุกยุคสมัยสมัยพระเจ้ารามคำแหงไล่มาจนถึงพระสมเด็จพระราชเจ้าศรีมหาราชเฮ้ยเรารบทัพจับศึกอะไรมาพระยาวิชัยเงี้ย เราพูดถึงนายหนุนต้มแล้วเราชอบไม่รู้เป็นอะไรมันชอบไงพอชอบก็อินเลยมา แล้วก็ชีวิตก็บู๊อย่างนี้แหละมีเรื่องทุกๆทุกปีที่ แปลกอะทุกๆขั้นเรียนหนังสือเนี่ยจะมีเรื่องตลอด โดยเราเนี่ย พวกอินอินกับเรียกอะ วีรบุรุษอินทั้งผู้ผู้ที่มีความเป็นธรรมอยากช่วยเหลือคนนู้นนี้ก็จะมีในห้องจะมีนักเลง หัวโจกเกเรรวมพลได้บนเด็กสามสิบกว่าคนเนี่ยเขาก็รวมได้ประมาณยี่สิบกว่าคนแล้วเราจะมีห้าคนที่ที่รักรักกันแล้วเหลือก็รักสองคนเงี้ยนะครับเพราะงั้นนะเราก็จะถูกถูกเนี้ยมาตีกันจับมาตีกันเราก็อดไม่ได้ก็ชกกันทุกปีเลยนะครับก็มีมีเรื่อยมา จนกระทั่ง จากมามา เรียนที่หลังเรียนที่บ้านบ้านเดิมคือหนองชิมแหลมสิงห์เนี่ย ที่จันทบุรีก็ย้าย เรียนมาสอบที่เบญจมาศอายุทิศก็มีเรื่องอีกเนี่ยเพราะเราเป็นคนที่ไม่ยอมเราเรียบร้อยจริงแต่คนมาเดินเดินมองหน้าเราก็บอกแล้วมองทำไมเราก็มองมองด้วยความสุจริตใจก็มองก็มองไป ก็บอกมองทำไมชกกันไหมอ่ะใช่ก็ได้ชกกันเนี่ยก็มีธรรมดาเรื่องเกิดเนี่ยแปลกอะนะครับชกกันประจำโดยที่เราเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนแบบไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าไม่เที่ยวไม่โดดโรงเรียน เออแต่พอกระท้าเอาเอาก็เอาเนี่ยเอาดื้อๆนะก็ไม่รู้ยังไงก็ต่อยแพ้ชนะช่างมันอะไรก็ต่อยกันไปจนไปอยู่วิทยาลัยครู อ่ะก็ไปจีบสาวจุฬาบ้านสาวหลังวัดจันทบุรีก็ถูกนักเลงเจ้าถิ่นที่แฟนเขามันดักตีเลยอีก อ่ะก็มีเรื่องขึ้นมาต่อยกันพอเข้ามาเลยแต่ใจเราปรารถนาอยากเรียนพละ อยากเรียนเอ่อถ้าเป็นครูอ่ะต้องเป็นครูพละ เพราะจบต้องหาเรียนที่เรียนก็มันนอกมีแค่วิทยาลัยครูกับเทคนิคเราไม่อยากไปทางนั้น มองเทคนิค มันไม่ใช่เราชอบช่างก็จริงแต่เรารู้สึกว่ากลัวมีเรื่อง ความกลัวเป็นคนขี้กลัวเหมือนกันแต่ก็ไม่หนีกลัวมีเรื่องกลัวนักเลงวุ่นวายทั้งทั้งบ้านเราเนี่ยนักเลงบ้านบ้านที่จันทบุรีนักเลงพี่น้องเป็นนักเลงหมดเลยเราก็หนีมาเรียนคนเดียวเนี่ยทีนี้ก็ไปเรียนที่วิทยาลัยครูแล้วกันเป็นครู เป็นครูเสร็จก็เรียนอยู่ปศต้นเนี่ยก็มีปัญหาที่ว่าเมื่อกี้มีการไปเที่ยวพรรษาก็โดนรุมทำร้ายก็สู้กันไปสามรุมหนึ่งเนี่ยเราก็สู้ไป จำได้โดนต่อยมาแล้วก็เขาเตะสวนไปก็แล้วที่เราเห็นตามหนังเล่นไปไม่มีวิชาเท่าไหร่ การที่เขาจับต่อยมาก็เลยเอ๊ะทำไงจะหาครูสอนมวยสอนอะไรได้นะก็เลย ก็ยังคิดใฝ่ฝันอยู่ ก็เคยดูสมัยนั้นก็ดูเขา รายการเกี่ยวกับ ศิลปะป้องกันตัวก็อยากเรียนอยากเข้ามาเรียนนะก็ไม่มีที่ไม่มีที่เรียนมาอยู่กรุงเทพจนเข้ามาเรียนที่รามคำแหง ก็มาหาชมรมเลย นะหาชมรม ที่มีมวยที่มีกระบี่กระบองอะไรเงี้ย สุดท้ายก็ไปเจอไปเจอชมรมมวยก่อนเป็นมวยสไตล์เวทีนี่แหละปีสองพันห้าร้อยยี่สิบ สองพันห้าร้อย ยี่สิบได้ นะครับมาเรียนศูนย์หนึ่งไอ้สองศูนย์ก็เรียนก็ไปเรียนที่มวยเวที ก็เรียนกับมีพี่สี่พี่จรวยแก่นคำวงพี่สี่ พี่สำเริง พี่สำเริงลายวิไลเนี่ยเป็นคนที่ช่วยสอนเลยนะเขาก็เป็น muay thai สอนก็สอนจำกันไว้ก็ทำแบบนี้แบบนี้ตามที่เขาเล่นนะนะก็เล่นไปแล้วก็มีขึ้นทดสอบบ้าง ก็ ก็แพ้คะแนนไปก็ธรรมดาชกกันไปมีทดสอบ หลังจากนั้นก็ไปเจอกระบี่กระบองชมรมอยู่ใกล้กันเขาเพิ่งเห็นก็ไปเข้าไปสมัคร เนี่ยพอสมัครกระบี่กระบอง เรียนอยู่ประมาณเป็นหลายปีอะนะ ก็จะเห็น พอว่างก็จะซ้อมมวยกับรุ่นพี่ muay thai เขาเป็นมวยจีนมวยว่าไปนะครับทีนี้พอ มีช่วงมีมีเจ้าปานนะลูกน้องคนหนึ่งมาฝึกกับเราตอนเราเป็นรุ่นพี่แล้วเขามาทำมวยย่อย่อแบบมันกระบี่กระบองอ่ะเฮ้ยมันมวยอะไรถามว่าเนี่ยมันมวยไชยาเขาบอกงี้ muayboran เราก็หูผึ่งเลยอยากได้นานแล้วไงเอ้าใครสอนนะบอกมีครูคนหนึ่งสอนอยู่ที่เขาเคยเจอชื่อครูทองหล่อยาและไงอยู่ที่ไหนบอก อยู่บ้านทับช้างล่าง แถวไปทางหัวนักกีฬาบอกมันปานพาพี่ไปเลยให้พาไป ช่วงไปก็ปีประมาณสองห้าไปปลายกับสองหกมั้งไปตรงนั้นนะก็มีรุ่นพี่รุ่นน้องไปไปตามประมาณกับสิบคนอ่ะมีพี่ต่อพี่รุ่น พี่ออสเล็กออสใหญ่พี่ศักดิ์ตรงเนี้ย พี่โต้งเนี้ยไปกัน ไปหาครูก็ไปฝากตัวท่านไปฝากเรียนอยากจะเรียนเขาบอกมาทำไม บอกว่าผมผมรู้ว่าผมผมชอบเรื่องนี้นานแล้วอยากจะเรียนอยากจะศึกษาไว้แล้วก็เราชอบเราสอนกระบี่กระบองอยู่แล้วก็อยากเรียนไว้อนุรักษ์สืบต่อบอกโอ้ดีแล้วล่ะเพราะเพิ่งรุ่นเธอรุ่นแรกเลยที่มาต้องการแบบนี้ท่านก็บอกนี่นะไปเจอบ้านครูบอกต้องข้ามน้ำไปนะข้ามน้ำไปนี่เขาเล่าเจาะเดี๋ยวเขาเจาะทิ้งเป็นยังไงก็ไปหาท่านก็บอกว่าเนี่ยแหละ ถ้าอยากเรียนโอเค เดี๋ยวครูจะสอนให้ ก็เลยนับแต่นั้นก็เลยไปเรียนไปฝากตัวเป็นศิษย์ท่าน ครูทองท่านก็ที่บ้านทับช้างก็สอน ไปทุกวัน ถ้าไม่ติดธุระไปทุกวันเพราะเย็นสอนรุ่นน้องเสร็จ กระบี่กระบองต้องรับผิดชอบสอนดาบเจ้ารามรับสอนแล้วก็เลยเย็นก็ฝากพี่ห้าโมงครึ่งผมไปนะก็ไปต่อบ้านครูทองทุกวัน ไปเรียนทุกวันกลับก็ประมาณสัก สี่ห้าทุ่มหรือเที่ยงคืนรถเมล์มาก่อนก็เป็นรถสายสีส้มนะก็จะวิ่งอยู่สายเดียววิ่งไปวิ่งมาระหว่างสี่พระยาถึง บ้าน บ้านบ้านกีฬามีที่จอดพอดี เราไปบ้านครูเนี่ยจะต้อง ออกจากป้อมเนี่ยไปประมาณเกือบสองโลไปถึงบ้านครูไงก็ต้องฉีกไปทางเป็นเป็นท้องนาไป นี่มามืดกลับมามันก็มืดอ่ะมันไม่มีไฟหรอกเดินทุ่มๆมาคนเดียวแล้วก็จะจะต้องกลับไม่เกินสามทุ่มครึ่งรถหมด นี่ท่านบอกว่ามีคนรู้จักท่านเป็นคนขับเป็นกระเป๋ารถอย่างเงี้ยถ้าบอกว่ามาบ้านครูแล้วขอใส่รถกลับคงได้เพราะไปจอดที่คลองตันอยู่แล้วครึ่งทาง ก็เลยเออก็ได้จังหวะนั้นก็เลยใช้วิธีนี้ไปต่อรถแบบนั้นก็กลับเที่ยงคืนก็ช่างมัน นะเที่ยงคืนก็กลับทุกวันกลับ ไปเงี้ยเป็นงี้ตลอดนะครับไม่ไม่ไม่ติดธุระไม่มีขาด ก็ไปประจำเรียนกับครูท่านเนี่ยตั้งแต่เรียน พอครูครูท่านก็ไล่ฟังมวยยาเนี่ยไล่ฟังเมื่อกี้เล่าพยายามมาจากไหนเป็นอย่างไรไล่ฟังจากคลิปที่แล้ว แล้วก็ ท่านก็บอกว่า ถ้าเราเป็น muay thai มาก่อนแล้วเนี่ย นะให้แยกออกไปก่อนแล้วให้เรียนมวยไชยา แบบเนี้ยเป็นบอกดั้งเดิมแบบเนี้ยมันมวยที่เป็นโบราณอย่างนี้มันต่างกันยังไงวิธีการต่างกันยังไงขั้นตอนเป็นยังไงเขาจะบอกวิธีละเอียด ซึ่งบอกให้เรียนตามครูไปก่อนพอถึงเวลาเนี่ยพอเราเก่งแล้วเราได้ทุกอย่างแล้วมันจะเริ่มเป็นอัตลักษณ์เราเองเป็นลีลาของเราเฉพาะตัวตอนนี้จำครูไปก่อนให้จำไว้เลยเนี่ยท่านก็สอนแบบนี้ไว้เพราะครูทองเนี่ยท่านก็บอกเรียนว่าท่านเองอ่ะเรียนมาจากอาจารย์เขียด แล้วก็อาจารย์เขียดเป็นมวยไชยาอยู่แล้วนะ แล้วเราไปต่อกับพออาจารย์เขียดรู้ว่าท่านสนใจกระบี่กระบองก็รู้สึกจะแนะนำไปเจออาจารย์กิมเสียงด้วยอาจารย์เสียงท่านเป็นมวยทวีสิทธิ์ไงแล้วก็มีกระบี่กระบองแต่ท่านไปถึงก็ ก็ก็เห็นว่ากระบี่กระบองไม่ได้ใช้แล้ว ก็ท่านได้ทำอาจารย์เสียงทำให้ทำให้ดูสองสามท่า แล้วก็แล้วก็เรียนมวยต่อท่านมาแล้วก็อาจารย์เขียดท่านท่านสอนเสร็จแล้วก็ไปฝากอาจารย์กิมเสียงด้วยอีกส่วนหนึ่งครูทองก็ได้เรียนมวยสายทวีสิทธิ์มาด้วยส่วนหนึ่งนะครับตรงนี้ นี่คือคือหลักของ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 ครูทองที่เรียนมาส่วนประวัติครูทองละเอียดเดี๋ยวต้องไล่ในอีกทีนึงนะครับตรงนี้ถ้าท่านสนใจสนใจอยากติดตามเรื่องเหล่านี้ที่มีสาระมากมายนะครับให้คุณเรียนรู้ก็สามารถที่จะคุณกดติดตามโดยกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีรายการใหม่ให้คุณได้รับชมนะครับขอบคุณครับ